ความเป็นมาเลยก็คือแบ็คมาส่งแบบมาให้ดูนะครับผมภายในแชทกลุ่มของเราครับผมแชทกลุ่มโสกังว่ามีพี่วินด้วยนี่ ซึ่งก็รูปนี้ครับคุณดูครับเป็น LowGrade 5เป็นนายวินครับผมแต่ว่าไม่ไอวินถึงเป็นแค่ระดับ rare เองวะคุณดูครับ นี่มันยูทูบเบอร์พรสวรรค์เลยนะเว้ยคุณดูครับเป็นเด็กมหัศจรรย์ที่ในวงการ YouTube ทุก 20 ปีจะเกิดมาแค่คนเดียวนั่นเองครับก็คือไอวินของเราได้แหละครับคุณดู และทำไมเด็กมหัศจรรย์ของเรานั้นเป็นแค่ระดับ rare เองหรือว่าทำเงินแค่500โคตรกากคุณไปลองดูดิแต่ดูจากลักษณะแล้วนะครับผมคุณดูว่าสลับแบบนี้ผมคิดว่าคนสเปนน่าจะเป็นคนสร้างแบบนะครับผม <laughs> ไม่น่าใช่ Steal a Thai YouTuber นะครับผมชื่อ map นะคุณดูซึ่งอ้าวอะไรคือห้ามซื้อ game pass ไม่รู้เหมือนกันครับผมคนดูตอนนี้แล้วก็มาดูกันเลยฮะและตอนนี้เรามีเงินอยู่500ครับผมคนดูครับก็ต้องหาตัว LowGrade ให้เจอก่อนนั่นเองครับฮะ ยังเจตั้งครรภ์บิ๊กบัตรอุดรครับผมคุณดูครับบัตรอุดรยังเจตั้งครรภ์ แต่อันดับแรกเขาให้เราไปซื้อเบคอนก่อนนะครับผมก็ดูเอาละรอซื้อเบคอน ผมอาจจะไม่ค่อยรู้จักยูทูบเบอร์เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับผมคนดูก็และต่อมาก็คือ Go Collect Your Cash ก็คือเอาเงินของคุณนั่นเองครับผมก็คล้ายๆกับ Steal Brainrot นั่นเองครับผมแค่นี้ใช่ไหมเงาละเรียบร้อยใช่ได้เงินใช่ไหมใช่ได้ใช่ไหมเรียบร้อยแล้วนะครับเงาละเรียกเวลาในการตามหาตัวนั่นเองครับผมซึ่งผมอาจจะไม่รู้จักเยอะนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูเท่าไหร่นะ ตรงๆนะพอเราได้ทำช่องจริงแล้วนะครับผมเราจะไม่มีเวลาไปดูช่องอื่นนั่นเองครับว่าตัวอะไรเนี่ย มองอะไรโว้ยไอวินวนมาแล้วนะครับผมแต่ไม่มีเงินซื้อ 30,000 ง่ายวีบนราคา 30,000 ระดับแค่เล่หรือวะแต่เดี๋ยวก่อนนะคุณดูครับไอวินนี่หน้าตามันแปลกๆนะครับผมคุณดู ไม่ใช่ทรงไอหัวกิ้งก่าหรือวะถ้าที่เราไปเพิ่มมาในเกมนะครับผมคุณดูก็ มันหัวกิ้งก่าอย่างนี้นี่วะเล่นี่มันใครว่าใส่หมวกไม่น่าใช่ไอวินนะครับผมตอนนี้ต้องหาตัวทำเงินก่อนนั่นเองครับผมดูครับอะไรอ่ะนี่มันเจซี่น้ำหมดอดล้างตูดมาได้ไงวะคุณดูครับ มาได้ไงวะโอ้ตอนนี้เรามีแค่ตัวเดียวก็คือเบคอนครับประมาณนี้ครับโอเคต้องหาตัวเพิ่มก่อนแล้วครับผมอยากได้ยังเจว่ะคุณดูครับ อยากได้ยังเจตัวจริงไหมคะโอ้เมื่อกี้ต่อยมาเต็มหมัดเลยครับคุณดูพี่ไอ้ตัวจริงไหมคะอ๋อ FC นะครับผมโทษทีนึกว่าผู้ชายต่อยซะเต็มหมัดมือลั่นเลยนะครับเมื่อกี้ตัวปลอมครับน้องพี่กำลังปลอมตัวอยู่โคตรจะเนียนโอ้โหดูบ้านน้องสาวเรานะครับผมก็ดูครับ บ้านคนสวยของเราโอ้ อุ้ยขโมยพนักงานเซเว่นก่อนแล้วกันนะครับผมก็ดูไม่อยากขโมย mythic เพราะว่าเดี๋ยว น้องจะโกรธ <laughs> เดี๋ยวน้องจะ unsub นะครับผมไปขโมยพนักงานเซเว่นก่อนเรียบร้อยโอ้มี daily quest ด้วยนะครับผมตอนนี้อุ้ยคูณว่ะคูณ1ชั่วโมงครับคูณ2 1ชั่วโมงอาจจะได้เจอตัวดีก็ได้นะครับผมเอาละทีนี้เราก็อุ้ยพี่แป้งสล็อตพี่แป้งอันดับหนึ่งเลยนะเว้ยทำไมพี่แป้งเป็นอันดับ rare เองทำไมไม่ใช่อันดับ secret ใช่ไหมครับก็ดูพี่แป้งควรเป็นอันดับหนึ่งในยูทูบเบอร์ซิวะใช่เปล่า ขอหมัดหนึ่งกันละกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย เนียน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  รู้ไหมวะผมแอบอยู่ในเสา ซ้ายขวามันอยู่ไหนของมันวะ เดินขาซ้ายไปแล้วครับก็ดูครับ เนียนหรือวะก็ดูบอกผมดิผมเนียนหรือวะ อุ้ยเขาชาคนรู้จักนะครับผมใช้ 3,000 ไม่มีตังค์ครับผมส่วนคนนี้ก็ อุ้ยทำไมเขามีออร่าด้วยคนดูครับเฮ้ย พี่บีเดอะสกามีกลิ่น โอ้โห ยังเจโอ้โหยังเจใช้ 60,000 ครับ600,000 ใช้ 600,000 แพงจังวะ เดี๋ยวอ่อนนะเจ๊หงเหรอครับก็ดูครับเจ๊หงนี่มันยูทูบเบอร์ไทยนี่เหรอวะก็ดูครับช่องไหนครับก็ดูครับช่องไหนครับเจ๊หงเนี่ยมาขอทำมือก่อนละกันตอนนี้มี 27,000 นะครับผมก็ดู ถือว่าใช้ได้ครับโคตรเหงาเล่นกับ FC 2 คน เล่นกับ FC 2 คนนะครับผมพี่พี่สกาก็ราคาแพงตอนนี้นะเขาดู ส่วนคนนี้ชื่อว่าอะไรว่าฮิลลี่เบน ฮิลลี่เบนครับส่วนตัวนี้ ประดังนะครับผมอ๋อมีอาวุธด้วยนะครับผมจะอัปเดตต่อก็ต้อง rebirth เลยครับอาวุธแบ็คควาเบสิคาตานะราคา 20,000 น่าสนใจว่ะฮ่าฮ่า <laughs> เหมือนลื้อตัว แหมน่าสงสารจริงครับผมคนดูก็ไว้ชีวิตไปแล้วกันใครจะไปทำลงอุ้ยเสื้อแอมรูปแบบนี้พี่โบ๊ท thank for watching ใช่ไหมครับผม โอเค หาเงินเพิ่มแล้วกันนะก็ดูฮะซื้อคาตานะมาก็ไม่ได้ใช้ครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 19,000 แล้วครับคุณดูครับยังห่างไกล600,000การซื้อยังเจแล้วก็ ซื้อโลเกตไปไหนแล้วไม่เจอโลเกตเลยครับผมอะไรอ่ะโอ้เหมือนเราจะให้ตัวนะครับผมหนูให้ค่ะพี่แต่พี่เข้าไปไม่ได้ค่ะน้องพี่เข้าไปเอาไม่ได้พี่อยากได้ยังเจตั้งครรภ์มาอุดรครับน้อง พอจะหาเรื่องได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้เหมือนว่าจะมี อีเวนต์นะครับผมตลาดน้ำนะอุ้ยเอาว่าไม่ธรรมดาครับตลาดน้ำก็จะเป็นตัวละครสาวไทยนะครับผมก็ดู มีหรือเปล่าพี่อยากได้ยังเนี่ยครับผมก็ดูครับ600,000 600,000ตัว legend เลยนะเว้ยก็ดูครับโรบินเมืองไทยบอแม่นยังเจค่ะเอ้ยมันคือยังเจใส่ชุดโรบินแบบนี้เขียนชื่อนี้คือยังเจอุ้ย โอ้โห ต้องใช้เงิน30,000ในการซื้อไอวินนะครับผมคุณดูครับไอวินอุบลนะครับผมคนจะไลโอ้โหเซ็งเลยว่ะเงินไม่พองั้นพี่ขอยืมตัวนะครับน้องพี่ขอยืมตัว แสนไหมคุณดูครับเอาซานตาคลอสไหมครับผมว่าร่ำรวยเลยแหละซานตาคลอสพี่ขอตัวนี้นะครับน้องยืนตาแป๋วขอบคุณมากคนสวย FC เราน่ารักสุดแล้วนะครับผมคุณดูครับทีนี้ก็เหลือ พี่บี้แล้วกันนะพี่บี้เดอะสกาหมูกระทะนะครับผมคุณดูครับแล้วก็คาชา และทำไมตัวพี่โบ๊ทเป็นแค่ common วะคุณดูครับงงว่ะ เฮ้ย พอแล้วครับตอนนี้เงินพอแล้วครับในที่สุดเราก็ได้ไอวินมาแล้วครับผมไอวินต้องภูมิใจแต่อยากทำไมไม่เปลี่ยนหมวกไอวินให้มันนะนูวะขออนุญาต ขายนะ rebirth ใช้หนุ่มเซเว่นเบคอนแล้วก็พี่โบ๊ท thanks for watching นะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ มีครบแล้วนะฮะคนดูครับน่าจะ rebirth ได้ตัว rare สุดนี่เป็นลุงเอใช่ไหมครับผมมาแล้วไอคนรองลุงเอนี่ชื่ออะไรครับคนดูครับลูแตสเหรอครับผมชื่อน่ากลัวชวนหวั่นใจมากครับคนดูครับพี่ค่ะเอาว่าไงครับน้องตัวเล็กว่าไงถ่ายรูปแน่ค่ะแกได้ถ่ายรูปก็ถ่ายรูปครับ ทำไมต้องมีหอหีบคารันด้วยวะไปครับผมพี่บี้ครับเอาพี่บี้ก่อนละกันเรียบร้อยเอ้บี้เดอะสกาเลยครับผมโอ้ตอนนี้แบบโอ้โหเหลือเฟือครับเหลือเฟือครับตอนนี้เราขาดแค่ยังเจ ใจหนึ่งอยากซื้อ game pass แต่ว่า game pass ซื้อไม่ได้นะครับผมเขาว่าเหมือนว่าจะ bug สักอย่างเนาะก็เสียดายเหมือนกันนะ map โคตรไกลเดินอย่างไกลคนดูครับจริงๆไม่ไกลนะใช่ไหมครับ โอ้โห ตรงนี้จะเป็น donate อะไรพวกนี้นะครับใช่ไหมประมาณนั้นนะครับผมพี่อยากได้ตัวยังเจ น้องพอหาพี่หรือเปล่าอย่างน้อยวันนี้เราต้องได้บัตรอุดรมาครอบครองนะครับผมเอาโอเคครับตอนนี้เหมือนว่าบัตรอุดรจะมานะครับผมไปเรียบร้อยบัตรอุดรทำเงินได้ 20,000นะครับผมต่อวินาทีก็ถือว่าเป็นตัว legend ต่อไปต้องเป็น legend ว่ะคุณดูครับใช้ได้ <laughs> ใช้ได้แต่เป็น legend เลยนะไม่ทำไม LowGrade ของเราเป็นแค่ระดับ rare กูงงว่ะสงสัยคนทำแบบนี้น่าจะเป็น FC ยังเจนะครับผมก็ดูคิดว่าอย่างนั้นตอนนี้ผมว่าจะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผมเหมือนทะเลเนาะนี้ คล้ายๆทะเลนะครับผมว่า มีฐานะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับก็หวังว่าจะมีนะฮะ โอ้กายหงิดได้เงินประมาณ 4,000 นะครับผมก็ดูครับเป็นแบบ epic นั่นเอง โอเคตอนนี้ฐานเราก็เต็มเรียบร้อย ใครมายืนเฝ้าหน้าฐานวะโอ้รู้จักด้วยเหรอคนนี้ใคร ว้าถือว่าไม่ธรรมดาใครอะน้องรู้จักเหรอไอหมอเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์พรสวรรค์แต่ว่าปัญญาอ่อนนะครับผมก็ดูครับพี่วินค่ะพี่ชายอ๋อไอวินนี่เอง <laughs> ไอวินนี่เองว่ะนี่ใช่แหละครับน้องไอวินไม่ได้ใส่หมวกนี้นะอันนี้ไม่น่าใช่นะครับอ่ะแล้วคนนี้รู้จักหรือเปล่าไม่น่ามีใครไม่รู้จักบัตรอุดรใช่ไหม <laughs> รู้จักหรือเปล่า FC ยังเจค่ะพี่ <laughs> สุดยอดไปเลยอ๋อเกมนี้ไม่ได้ยกนะฮะแต่ว่าแบกขึ้นหลังนั่นเองครับผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ยกงงนะคุณดู นะ เอาล่ะเดี๋ยวเราทำการ rebirth แล้วกันนะครับผมเรียบร้อยว้าวโอเค rebirth 1นะครับผมได้อะไรบ้างก็ไม่รู้น่าจะได้แค่อาวุธใช่ไหม rebirth 2ต้องการพี่ๆหรือสกาหมูกระทะเว้ย ใครมันแบกยังเจ ขอยังเจได้ไหม ยังเจมาก่อนพี่ขอยังเจครับน้องขอนะขอยังเจนะ <laughs> ไปครับ แต่อู้เป็นยังเจเวอร์ชัน diamond ด้วยโอ้ยไม่ธรรมดาครับ ไปเรียบร้อย <laughs> ได้โลเกะกับยังเจมาครับได้บัตรอุดรกับไอ้วินอุบลมาว้าวแล้วว่าแต่เขาไปสร้างเรือตรงนั้นนะครับคุณดูครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะไว้พอหอมปากหอมคอสำหรับวันนี้นะฮะบ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs>